สวัสดีค่ะ ช่องแผ่นดินเกษตรค่ะ เห็ดฟางที่เห็นคือเห็ดฟางที่ทำจากฟางข้าวนะคะ จากคราวที่แล้ว เราทำเห็ดฟางจากฟางข้าวไว้นะคะ วันนี้เราจะมาตัดใยและมาดูขั้นตอนว่าทำยังไงเห็ดถึงออกสวยแบบนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ เราทำเห็ดฟางจากฟางข้าวไว้นะคะ ปิดไม่ให้อากาศเข้า พอครบ3วัน มาเปิดให้อากาศเข้าแล้วก็รดน้ำตัดใยนะคะ เปิดระบายอากาศก่อน ประมาณ10นาทีค่ะ แล้วก็รดน้ำตัดใยเลยนะคะ ใยไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ว่าครบ3วันเราก็ต้องตัดใยนะคะ รดเสร็จก็รดบริเวณรอบๆแปลงด้วยนะคะ จะได้ชุ่มชื่นตลอดเวลา จากนั้นก็ ปิดไว้แล้วก็เปิดระบายอากาศค่ะ เปิดตอนเช้า10นาทีแล้วก็ตอนเย็น10นาทีนะคะ ด้านข้างไม่ต้องเปิดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะคะ ฟางข้าว ความร้อนไม่เยอะเท่ากากมันค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ตอนเย็นเปิดระบายอากาศ หัวแปลงแล้วก็ท้ายแปลง เยอะๆหน่อยนะคะ เปิดให้กว้างนิดนึงค่ะ แล้วก็รดหลังแปลงแล้วก็บริเวณ รอบแปลงเห็ดให้ชุ่มชื่นอยู่ตลอดนะคะ นี่ก็วันที่4หลังตัดใยนะคะ เห็ดเริ่มมาแล้วค่ะ ทำวิธีนี้ครั้งแรกนะคะ ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเห็ดจะโตหรือเปล่า ถ้าความร้อน แล้วก็ความชื้นไม่เหมาะสม เห็ดก็จะไม่โตนะคะ เราต้องควบคุมตรงนี้ให้ได้ด้วยค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เราต้องรดหลังแปลงแล้วก็บริเวณรอบๆแปลงเยอะหน่อยนะคะ เห็ดเริ่มโตแล้วนะคะ ถือว่าการทำเห็ดฟางครั้งนี้เป็นที่น่าพอใจค่ะ เห็ดออกเยอะแล้วก็ ดอกโต น้ำหนักก็ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูรอบๆแปลงนะคะ เห็ดแปลงเดียวค่ะ แต่ว่า จะถ่ายให้ดูทุกมุมเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเห็ดฟางจาก ฟางข้าวครั้งแรกค่ะ ก็เลยทำแปลงเดียวทดลองดูก่อนนะคะ วันนี้เห็ดก็โตเต็มที่แล้วนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดฟางสวยๆจาก ฟางข้าวนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีกากมันก็ นำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ แต่ที่ทำนี่คือทำช่วงหน้าร้อน แต่ถ้าเป็นหน้าหนาว ไม่รู้จะออกดีแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพื่อนๆก็ลองทดลองทำดูนะคะ จะได้รู้ด้วยตัวเองว่า เห็ดจะออกไหม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องแผ่นดินเกษตรค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ